สวัสดีค่ะทุกคนนน Admin Ploy เองค่ะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตนักลงทุนมาแล้วนักต่อนัก นั่นก็คือศาสตร์แห่งบัฟเฟตต์ Buffettology เขียนโดย Mary Buffett และ David Clark หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่คู่มือการลงทุนนะคะ แต่เปรียบเสมือนคัมภีร์ที่จะเปิดโลกการลงทุนสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์ให้เราเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ พลอยเลือกหนังสือเล่มนี้มาเพราะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด ถ้าเรามีหลักการและแนวทางที่ถูกต้องค่ะ ฉากออฟฟิศที่ Admin Ploy ทำงานอยู่ มีเพื่อนร่วมงานชื่อสมชายกำลังเครียดหน้าคอมพิวเตอร์ Admin Ploy สมชายเป็นอะไร ทำไมน่าเครียดจัง สมชายถอนหายใจ เครียดเรื่องหุ้นอีกแล้วพลอย ซื้ออะไรไปก็แดงตลอดเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี Admin Ploy นี่นี่ ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูสิ ศาสตร์แห่งบัฟเฟตต์อาจจะช่วยนายได้นะ สมชาย หนังสือเหรอปกติอ่านแต่ข่าวหุ้นนะ พลอย Admin Ploy ลองเปิดใจดูค่ะ สมชาย หนังสือเล่มนี้จะสอนให้เรามองธุรกิจให้ออก เลือกหุ้นให้เป็น ไม่ใช่แค่ตามกระแส พลอยว่าสิ่งที่บัฟเฟตต์เน้นย้ำเสมอคือการลงทุนในธุรกิจที่เราเข้าใจ แล้วซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลค่ะ สมชายทำหน้าสงสัย ลงทุนในธุรกิจที่เราเข้าใจมันต่างจากที่ฉันทำยังไงเนี่ย ที่ผ่านมาฉันก็ดูแต่ข่าว ดูตามเซียนหุ้นบอก Admin Ploy นั่นแหละค่ะ คือปัญหา บัฟเฟตต์บอกว่าเราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นในใจก่อนที่เราจะซื้อหุ้น ไม่ใช่แค่ cheer up หุ้นตัวนั้นเฉยๆ และที่สำคัญ อย่ากลัวที่จะสวนคนอื่นถ้าเรามั่นใจในข้อมูลของเรา สมชายหยิบหนังสือไปดู อืมน่าสนใจงั้นเดี๋ยวขอลองอ่านดูนะพลอย ขอบคุณมากเลย Admin Ploy ยินดีเสมอค่ะ จากละครสั้นเมื่อกี้ เราเห็นเลยว่าหลายคนเจอปัญหาเดียวกันคือ ไม่รู้จะลงทุนอะไรดี หรือลงทุนแล้วก็ขาดทุน ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ โดยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานการมองธุรกิจ การวิเคราะห์งบการเงิน ไปจนถึงการประเมินมูลค่าหุ้นแบบง่ายๆ สไตล์บัฟเฟตต์เนื้อหาสำคัญในหนังสือคือการเน้นให้เราลงทุนในบริษัทที่ดีที่มีความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืน และซื้อในราคาที่เหมาะสม ค่ะ ตัวละครสำคัญที่เราต้องรู้จักคือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนระดับโลกที่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนในหุ้นแบบเน้นคุณค่า Value Investing ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะอธิบายหลักการและแนวคิดของบัฟเฟตต์อย่างละเอียด พร้อมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน เช่น บัฟเฟตต์จะไม่ลงทุนในธุรกิจที่เราไม่เข้าใจ และจะให้ความสำคัญกับผู้บริหารที่มีความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา สิ่งที่พลอยชอบในหนังสือเล่มนี้คือ ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่มากๆ อีกอย่างคือมีแบบฝึกหัดและตัวอย่างให้เราลองทำตามได้จริง แต่สิ่งที่อาจจะไม่ถูกใจบางคนคือ เนื้อหาอาจจะค่อนข้างเน้นไปที่การวิเคราะห์งบการเงิน ซึ่งอาจจะต้องใช้ความพยายามในการทำความเข้าใจสักหน่อยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้น อยากเข้าใจหลักการลงทุนแบบเน้นคุณค่า และอยากสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวค่ะ พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่ห้าทับห้า ดาว เลยค่ะ เพราะเป็นหนังสือที่อ่านแล้วได้ความรู้และนำไปใช้ได้จริงค่ะ สรุปเลยนะคะ ศาสตร์แห่งบัฟเฟตต์เป็นหนังสือที่คุ้มค่ามากๆ สำหรับนักลงทุนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก๋า เพราะจะช่วยให้เราเข้าใจหลักการลงทุนที่ถูกต้อง และสามารถนำไปปรับใช้กับการลงทุนของเราได้จริง ถ้าใครสนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ พลอยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลอยด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามหรืออยากให้พลอยรีวิวหนังสือเล่มไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ